สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ มาพบกับช่องปู่คำแก้ว Family นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติครับทุกท่านครับ วันนี้ ฝนตกนะครับฝนตกก็ช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ผม ตกชั่วโมงหนึ่งแล้วตกแรงมากครับ ผมทุกท่านครับ คุณปู่ก็เดินเล่นไปอะไรไปนะครับ ก็มาอยู่ในคอกนะครับ ผม เป็นคอกของแต่ก่อนเป็นคอกของน้องไว้ครับแต่ปู่ก็ฝนตกปู่ก็เลยออกเดินเล่นนะครับ เดินเล่นก็ ยังไม่ได้ไปที่กกหลักนะครับ ปู่ก็เลยแวะเข้ามาอยู่ในคอกนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยปู่ยังไม่มีบ้านนะครับผมทุกท่านครับ ฝนตกอะไรก็ปู่ก็ธรรมชาตินะครับ ผมนะครับทุกท่านนะครับส่วนข้างหลังปู่เนี่ยเป็นบ่อ ตรงที่จะสร้างบ้านให้ปู่ข้างหลังนู้นนะครับที่น้ำขาวๆครับ ตรงนั้นแหละครับ ผมทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้ช่องปู่คำแก้ว Family ด้วยนะครับ ผมนะครับทุกท่านนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมพ่อควานก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ผมอายุเยอะนะครับ ผมครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่คำแก้ว Family ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ